ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ คาถาชินบัญชร สุดยอดแห่งพระคาถาของสมเด็จโตพรหมรังสี ในการปัจจุบันสุดยอดของพระคาถาคือ การสวดพระคาถาชินบัญชร ซึ่งถือเป็นการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตกับตัวเรา พุทธคุณทั้งเก้าประการมีดังนี้ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากโรค ได้ลาภ ได้ยศ ค้าขายดี มีวิชาความรู้ เจริญรุ่งเรือง ผู้ใดที่สามารถท่องและจำได้เป็นปกติ ถือว่ามีบุญมาก ดังนั้นผู้ที่หมั่นท่องพระคาถาชินบัญชร ควรจะประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในทำนองคลองธรรม ในโลกนี้ อิทธิพลแพ้อิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์แพ้บุญญาฤทธิ์ บุญญาฤทธิ์ยังแพ้กรรมวิบาก และฤทธิ์ของกรรมลิขิต ไม่มีใครหนีพ้นกรรมไปได้ เราได้บอกทุกครั้ง ว่าท่านไม่ต้องเชื่อเรา แต่ให้พิจารณาดูตามความเป็นไป ความเป็นมาพระคาถาชินบัญชร โดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี พระคาถานี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ ตกทอดมาจากลังกา ท่านเจ้าประคุณสมเด็จค้นพบในคัมภีร์โบราณ และได้ดัดแปลงแต่งเติมให้ดีขึ้น เป็นเอกลักษณ์พิเศษ ผู้ใดสวดภาวนาพระคาถานี้เป็นประจำ สม่ำเสมอ จะทำให้เกิดความสิริมงคลแก่ตนเอง ศัตรูไม่กล้ากล้ำกลาย มีเมตตามหานิยม ขจัดภัย ตลอดจนคุณไสยต่างๆ เพื่อให้เกิดอานุภาพยิ่งขึ้น ก่อนเจริญภาวนาให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วระลึกถึงเจ้าประคุณสมเด็จ พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นึกถึงหลวงปู่โตแล้วตั้งอธิษฐาน ปุตตกาโมละเพปุตตัง ทะนกาโม ละเพทนัง อธิกาเย กายะยายะ เทวนัง ปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ทเวสุวันโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท่านผู้ฟังครับ รากศัพท์ของคำว่าคาถา มาจากภาษาบาลีว่า กถา แปลว่า วาจา เป็นเครื่องกล่าว ดังนั้น คำพูดของคนเราทุกคำ ก็คือคาถาทั้งสิ้น แต่คาถาในความเข้าใจของทุกคน ไม่ใช่ความหมายเช่นนั้น คาถาที่เรารู้จัก คือถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ ที่สามารถแสดงผลอันวิเศษ แก่ผู้ที่ยึดถือท่องบท ในบรรดาคาถาที่ท่านผู้รู้ผูกขึ้นมานั้น คาถาชินบัญชร ของสมเด็จพุทธาจารย์ หรือหลวงพ่อโต วัดระฆัง นับว่าแพร่หลายที่สุด คาถาชินบัญชรนี้เพียบพร้อมไปด้วย อรรถะและฉันทลักษณ์ ทั้งยังคงความเข้มขลัง ศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง กระทั่งพระเครื่องสมเด็จวัดระฆัง ที่ลือลั่นสนั่นเมือง ก็ปลุกเสกด้วยพระคาถานี้เอง แต่ทว่าคาถาชินบัญชรนี้ก็ยังมีแปลกแตกต่างไปหลายฉบับ บางฉบับก็เพิ่มมาหนึ่งบท บางฉบับก็หดหายไปสองบรรทัด คาถาบางตัวก็ผิดเพี้ยนกันไป แต่นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ความศักดิ์สิทธิ์ของคาถานั้น ขึ้นอยู่กับสมาธิจิตของผู้ท่องบท ต่อให้คาถาผิดพลาดเพียงใดก็ตาม หากจิตเป็นสมาธิแนบแน่น มั่นคงเสียแล้ว ผลก็เป็นไปตามการอธิษฐานทุกประการ หากท่านผู้ฟังตัดความตะขิดตะขวางใจ ในตัวคาถาเสีย ตั้งใจท่องบทอย่างจริงจัง ผลดีย่อมบังเกิดแก่ท่าน อย่างไม่ต้องสงสัย และต้องอัศจรรย์ใจในคาถาอันวิจิตรไพเราะ ที่เป็นผลผลิตจากอัจฉริยภาพของเจ้าประคุณสมเด็จท่านเป็นแน่แท้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าสุง ได้พูดถึงพระคาถาชินบัญชรไว้ว่า พระคาถาชินบัญชร เป็นพระคาถาสำคัญของสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร เป็นบทคาถาสำคัญที่เจ้าประคุณสมเด็จ ใช้ปลุกเสกพระสมเด็จ คราวหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ มีรับสั่งถามเจ้าประคุณสมเด็จว่า เหตุใดพระสมเด็จวัดระฆังจึงศักดิ์สิทธิ์ เจ้าประคุณสมเด็จถวายพระพรตอบว่า เหตุที่สมเด็จวัดระฆังมีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะปลุกเสกด้วยพระคาถาชินบัญชร มีความนิยมสวดพระคาถาชินบัญชร มาตั้งแต่ครั้งที่เจ้าประคุณสมเด็จยังมีชีวิตอยู่ ตลอดมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เพราะเชื่อว่าทรงอานุภาพ มีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ชาวพุทธจำนวนมากก็มีประสบการณ์จากการสัมผัสด้วยตนเอง เหตุนี้จึงเป็นที่นิยมสวดกันโดยทั่วไป เพราะเชื่อว่ามีอานุภาพในการคุ้มครองป้องกัน สรรพภัย สรรพโรค สรรพทุกข์ และยังให้เกิดความมงคลแก่ชีวิต เมื่อไม่กี่ปีมานี้เคยมีคนอ้างว่า ต้นฉบับพระคาถาชินบัญชร มีมาตั้งแต่ครั้งพระพุทธศาสนารุ่งเรือง อยู่ในประเทศลังกา แล้วพระคาถานี้ก็เคยมีจารึกไว้ในคัมภีร์ใบลานที่ภาคเหนือ มีเนื้อความคล้ายคลึงกัน แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดยืนยันว่าเป็นเช่นนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่นักประวัติศาสตร์ หรือนักปราชญ์ชาวพุทธ ต้องค้นคว้าหาความจริงกันต่อไป แต่ในชั้นนี้ก็พึงเป็นที่เข้าใจว่า พระคาถาชินบัญชร เป็นคาถาสำคัญของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ความจริงชื่อพระคาถาชินบัญชรนั้น แปลว่าหน้าต่างของพระผู้มีพระภาคเจ้า และเนื้อความในบทพระคาถาอันยาวเหยียดนั้น อาจจำแนกได้เป็นห้าตอนดังนี้ ตอนที่หนึ่ง เป็นบทสรรเสริญพระคุณของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ แล้วเสวยวิมุตติสุข จากความตรัสรู้นั้น แล้วอัญเชิญพระพุทธเจ้าทั้ง ยี่สิบแปด พระองค์ มีสมเด็จพระตัณหังกรพระพุทธเจ้าเป็นต้น ให้เสด็จมาอยู่ณเบื้องกระหม่อม ตอนที่สอง เป็นบทอัญเชิญพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ให้มาสถิตอยู่ที่ศีรษะ ที่ดวงตา และหน้าอก ตอนที่สาม เป็นบทอาราธนา พระอริยสาวกทั้งปวง มีพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระอนุรุทธเถระ เป็นต้น ให้มาสถิตณส่วนและอวัยวะต่างๆ ตอนที่สี่ เป็นบทอัญเชิญพระสูตรทั้งปวง มีรัตนสูตรเป็นต้น มาสถิตอยู่ที่ส่วนต่างๆ และกางกั้นอยู่เบื้องบนอากาศ และเป็นกำแพงอันล้อมรอบ ตอนที่ห้า เป็นบทอานิสงส์และเงื่อนไขของพระคาถาชินบัญชร สำหรับผู้ร่ำเรียนท่องบทมนต์นี้ ซึ่งมีสามส่วนคือ ส่วนที่หนึ่ง เป็นส่วนอานิสงส์ หรือผลที่จะได้รับ ซึ่งขออานิสงส์ให้อุปัตวันตรายทั้งหลายภายนอก และอุปัตวันตรายทั้งหลายภายใน อันเกิดแต่เหตุต่างๆ มีลมกำเริบและดีซ่านเป็นต้นให้ดับสูญไป ส่วนที่สอง เป็นคำมั่นสัญญาว่า จะต้องประพฤติปฏิบัติในปัจจุบันว่า เมื่อข้าพเจ้าประกอบการงานของตน อยู่ในขอบเขตในพระบัญชร ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยสาวกทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว ขอได้โปรดคุ้มครองรักษาข้าพเจ้า ส่วนที่สาม เป็นเงื่อนไข และคำมั่นสัญญาในอนาคตว่า ด้วยประการฉะนี้เป็นอันข้าพเจ้าได้คุ้มครองไว้ด้วยดี และด้วยอานุภาพของสมเด็จพระชินสีห์สัมพุทธเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะแก่อุปัทวะทั้งปวง ด้วยอานุภาพของพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะ แก่หมู่อริยศัตรูทั้งหลาย ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะแก่อันตรายทั้งปวง ข้าพเจ้าผู้อันอานุภาพแห่งพระสัทธรรมคุ้มครองรักษาแล้ว และประพฤติตนอยู่ในขอบเขตพระบัญชร ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไปเทอญ มาภายหลังได้พิเคราะห์ดูแล้วเข้าใจว่า บทพระคาถาชินบัญชรนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะเหตุสองสถาน สถานแรก เป็นความศักดิ์สิทธิ์ด้วยลักษณะของบทมนต์ เช่นเดียวกับความศักดิ์สิทธิ์ ของมนต์คาถาที่มีมาในทุกศาสนา ทุกลัทธิความเชื่อ ซึ่งเรียกว่า วิชามยฤทธิ์ คือบันดาลให้เกิดความสำเร็จ เพราะวิชาหรือมนต์วิธี และที่ศักดิ์สิทธิ์มากก็เพราะว่า ลักษณะของบทมนต์นั้น เป็นการอัญเชิญบุญญาบารมี ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ของพระธรรม ของพระอริยสาวกทั้งหลาย ตลอดจนพระธรรมทั้งปวง อันพระตถาคตเจ้าได้แสดงแล้ว จึงนับว่าเป็นบทมนต์ที่เป็นธรรมขาว หรือที่เรียกว่า เสวตเวท ไม่ใช่ไสยเวท ซึ่งเป็นธรรมดำหรือคุณไสย ประการที่สอง เป็นบทที่มีลักษณะการสาธยายมนต์ โดยมีศูนย์รวมอยู่ที่ศีล สมาธิ ปัญญา และจิตที่ไกลจากกิเลส โดยลำดับแล้ว คำว่าชินบัญชร แปลว่า หน้าต่างของพระพุทธเจ้า หน้าต่างของพระพุทธเจ้าคืออะไร ตรงนี้วินิจฉัยโดยนัยยะ ความที่มีมาแต่โบราณว่า อันดวงตาคือหน้าต่างของดวงจิต เมื่อใจคิด งามงด ตาสดใส คิดชั่วช้า ตาก็บอกออกความใน รักษาใจให้เลิศไว้เถิดเอ่ย บัญชรของพระพุทธเจ้า ก็คือดวงตาของพระพุทธเจ้า นั่นคือดวงตาที่เห็นธรรม แต่อีกในหนึ่ง ก็อาจจะหมายความได้ว่า เป็นหน้าต่างที่จะมองเห็นพระพุทธเจ้า ซึ่งก็คือการมองเห็นธรรม ดังพระพุทธพจน์ ที่ทรงตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต ดังนั้น บทพระคาถาชินบัญชร ที่แม้จะมีเนื้อความยืดยาว แต่รวมความก็คือ การให้มีความศรัทธา ความเพียร มีสติ มีสมาธิ และมีปัญญารู้แจ้ง ซึ่งพระธรรมอันประเสริฐที่พระตถาคตเจ้าได้แสดงแล้ว คือมีดวงตาเห็นธรรมนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ การที่จะมีดวงตาเห็นธรรม ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ และธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา ซึ่งเรียกว่าเห็นพระไตรลักษณ์ แล้วจะทำให้จิตหลุดพ้นจากกิเลสและอาสวะทั้งหลาย ถึงซึ่งวิชชาและวิมุตติได้นั้น ก็โดยอาศัยการปฏิบัติอบรมจิตในเรื่องของศีล สมาธิ และปัญญา ด้วยเหตุนี้พระคาถาชินบัญชร ก็คือบทพระคาถาที่แสดงเป้าหมายที่สุด แห่งคำสอนของพระตถาคตเจ้า คือความหลุดพ้นจากทุกข์สิ้นเชิง ถึงซึ่งวิชชาและวิมุตติ โดยการฝึกฝนอบรมจิต ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา นั่นเอง น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ